อันนี้สปอร์ตไรเดอร์เสร็จแล้วครับ ตัวนี้เป็นสปอร์ตไรเดอร์ตัวเก่านะ ตัวนี้จะเป็นที่นอนทรงเตี้ยครับ แบบนั่งข้างในได้หลังหัวจะไม่ติดหลังคาครับ ความสูงอยู่160 170นั่งได้เลยครับ70กว่า ตรงนี้ทรงเตี้ย เดี๋ยวไปดูภายในกันว่ามีอะไรมั่งครับ ชุดนี้ก็เป็นกล่องเกหน้าเหมือนเดิม ตัวนี้เป็นฝา หลุมลึกครับ ตัวนี้หลุมลึก จะเก็บของเสื้อผ้าอะไรได้หลายอย่าง ถ้าเราใช้แล้วก็ปิด ตัวนี้ก็จะวางของวางโทรศัพท์ทุกอย่างอะไรได้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์ครับ อินเวอร์เตอร์จะไว้ตรงนี้ ช่องอินเวอร์เตอร์ พอเราไม่ใช้เราก็ปิด เราปิดฝานี้ ส่วนตัวนี้ USB ที่ชาร์จมือถือ เสียบพัดลมอยู่อย่างละ2ตัว อันนี้ฟิวส์ที่เปิดปิด ส่วนตัวนี้กล่องก็จะเป็นที่เก็บแบตลิเธียม 280 แอมป์ตัวนี้พี่ก็ติดแอร์คอมเพรสเซอร์ไฟฟ้ามาแล้ว ตัวนี้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่เก็บของกลาง ชิ้นกลางได้อีก3กล่องครับ หนึ่งแล้วก็ชิ้นกลางนี้อีก ตัวนี้จะเป็นทรงเตี้ยนะ ต้องบอกก่อนว่าเขาต้องการทรงแบบว่านั่งข้างในได้ ไม่อึดอัด ก็จะเก็บของได้ก็พอได้อยู่ครับ ขึ้นอยู่ว่าจะเอาทรงสูงทรงเตี้ย ที่เราถนัดครับ ทรงเตี้ยก็จะนอนสบายนั่งตื่นขึ้นมาก็จะไม่ติดหัว จะโล่งๆครับ อันนี้จะมี3ชิ้นนะ มีชิ้นหัวเป๊ะหนึ่งแล้วชิ้นนี้ แล้วชิ้นท้ายนี้จะถอดออกได้หมดเลย ยกออกมาได้เลยครับ ตัวนี้เป็นสปอร์ตไรเดอร์ทรงเตี้ยครับ เดี๋ยวผมจะไปลงใน YouTube ให้ดูอีกทีครับ ฝากติดตามในเพจรถ kai ปาเจโร่ด้วยนะครับ Facebook และใน YouTube ก็ kai ปาเจโร่ครับ เบอร์โทรก็ 0847818148 ครับ โอเคนะครับ